สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้ลูกเกดก็จะมาบอกว่า Genius ก็คือแอปพลิเคชันไม่ว่าคุณจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตค่าเติมน้ำมันค่าซื้อกับข้าวทุกอย่างของการจ่าย Shop Genius จะคืนเงินให้กับคุณ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลูกเกดก็จะมาแนะนำทุกคนนะคะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตค่าเทอมลูกเขาจ่ายยังไงคะให้ได้เงินคืนมาค่ะ ไม่ติดตั้งแอปนะคะ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ให้ปิดทิ้งไปก่อนนะคะ ไปดูคลิปที่แล้วว่าการติดตั้งเขาทำยังไงค่ะหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยนี่ค่ะ แล้วคลิกเข้าไปที่แอป Shopee วันนี้ลูกเกดจะมาสาธิตที่แอป Shopee นะคะ มันใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee วันนี้ลูกเกดจะมาสาธิต Shopee ก่อนละกันเอากดเข้าไป เขาก็จะมีเงื่อนไขนะคะ ว่าได้รับเงินกี่บาทกี่ แล้วก็ให้เราคลิกไปที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ เนี่ย continue โอเค แล้วมันก็จะเป็นหน้าต่างของ Shopee แบบนี้ ให้เราเลื่อนหาที่ว่าเติมเงินจ่ายบิล ค่าน้ำค่าไฟ กดลงไปเลยค่ะ บึ้งน้องวัวค่ะ กดลงไปเลยค่ะ กดลงไปแล้วมา มันก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่ามันจะมีบิลจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตค่าโทรคมนาคมค่าประกันหรือว่าค่าบิลเลสซิ่งค่างวดรถค่าการศึกษาค่าลูกเกดบอกแล้วจะได้เงินคืนกันทุกคนเอามาเริ่มนะคะ มันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกเลยว่า เราจะจ่ายค่า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่าจ่ายไฟฟ้านครหลวงหรือว่าอะไรก็มีทั้งหมดค่ะค่าประปาก็คือค่าน้ำนี่ค่ะ ให้เราสแกนผ่าน QR code ได้เลย นี่นะคะ เอาเนี่ยเอาค่าบิลค่าไฟของเราเนี่ยสแกนแบบเนี้ยแล้วมันก็จะขึ้น นี่เห็นไหมโปรดอ่านไว้ค่ะว่าเราต้องสแกนให้ดีนะคะ นี่ได้แล้วชำระเงินแล้วก็ชำระเงินผ่านทางไหน เราก็กดชำระเงินไปเลยค่ะ เราผูกบัตรผูกอะไรไว้ กดชำระเงินได้เลย นี่กดที่ชำระเงิน พองั้นรอแป๊บนึงแล้วมันก็จะขึ้นว่านี่ค่ะ หมายเลขการชำระเงิน หมายเลขยอดเงิน แล้วก็ต้องใส่อีเมล ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราด้วยนะคะ เขาจะได้เช็คถูกว่า อันนี้ใช่ของเราจริงหรือเปล่า เราเป็นคนจ่ายจริงหรือเปล่าไม่ใช่ต้องเสียเวลายุ่งยากออกไปตากแดดให้ร้อนทุกคน เสี่ยงต่อโรคบางคนไม่มีรถไปจ้างแท็กซี่ไปจ้างมอเตอร์ไซค์เสียเงินเข้าไปอีก บอกเลยค่ะ จ่ายผ่านแอปนี้ทีเดียวจบครบทุกปัญหาเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะลูกเกดบอกแล้วว่าถ้าเข้ามาในแอปนี้มันจะมีโค้ดส่วนลดให้เราเยอะเลยค่ะ เราไปเก็บเก็บเก็บเอาให้หมดแล้วเราก็มาใช้ค่าน้ำค่าไฟเราบางทีเราอาจจะได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟฟรีก็ได้นะคะเดือนนี้โอเคค่ะนี่ค่ะ แล้วทำการ ชำระเงิน เข้าไปของลูกเกดจะเป็นการจ่ายผ่านทางธนาคาร KBank นะคะ นี่มันก็ขึ้นแล้วยอดของลูกเกดที่จะจ่ายก็คือ 1,732 บาท กดลงไปเลยค่ะ ต่อไปกดลงไปที่นี่ ทีนี้มันก็จะขึ้นว่านี่ค่ะจำนวนเงินทั้งหมดแล้วก็กดรหัสผ่านของเราที่ทำ ที่บัตรธนาคารนั้นลงไป รอแป๊บนึง นี่ไงทุกคนบอกแล้วว่ามันจ่ายได้แถมได้เงินค่ะ
นี่เลย
สิ่งที่ลูกเกดพยายามจะสื่อสารให้ทุกคนรู้ว่า ตอนนี้เขามีจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้เงินคืน ทุกคนรีบไปดาวน์โหลดนะคะ เดี๋ยวลูกเกดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ วิดีโอนี้ให้ทุกคนไปรีบดาวน์โหลดเลยดาวน์โหลดฟรีได้เงินคืน จะดีกว่าไหม ถ้าการจ่ายของทุกคนการทุกการใช้จ่าย คุณจะได้เงินคืนค่ะ เราจะได้สองเด้งเลยนะคะ คือโค้ดส่วนลดแล้วก็เงินคืนในนี้เป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆ และก็ญาติทุกคน ช่วยแชร์ไปให้คนที่เขาไม่รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เขามีแอปพลิเคชัน เจ้าแรกเจ้าเดียวของประเทศไทยที่จะคืนเงินของคุณในทุกการจ่าย
ช่วยแชร์ไปให้พี่ ช่วยแชร์ไปให้น้อง ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก ช่วยแชร์ไปให้ลุง ช่วยแชร์ไปให้ป้า บอกว่าลุงป้า ตอนนี้เขามีแอปพลิเคชันที่จะช่วยเราการประหยัดเงิน ช่วยคืนเงินเราให้ได้จากการใช้จ่ายเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ค่าน้ำบัตรเติมเงินทุกอย่างของการใช้จ่ายของบนโลกนี้ Shopgenic จะนำค่าคอมมิชชั่นเหล่านี้มาให้คุณทุกคนค่ะสำหรับ EP นี้ลูกเกดก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้ว EP หน้าลูกเกดก็จะมาสอนว่าวิธีการเบิกเงินที่ได้
เบิกเงิน
จากการช้อปปิ้งเหล่านี้ เราจะได้เงินคืนยังไง เบิกเงินยังไง เดี๋ยวลูกเกดจะมาสอน EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ลูกเกดก็ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคน จุ๊บๆบ๊ายบาย